เนี่ยศพเนี้ยเอาไปเลยเพื่อนเรามีเยอะแล้ว อะไรนะจะพาไปเต้นเหรอเต้นก็ได้ซ้ายขวาซ้ายขวา
จ้าบของแท้นี่แหละจ้าบของแท้ไม่ใช่จ้าบตัวปลอมหนูจ้าบของแท้
อุ้ย ไปหนึ่ง ไปสองโคตรชัด ไปสาม ไปสี่หมดตี้ <laughs> พอได้ใบมาก็มากดตีความคำทำนายนะนี่ตีปุ๊บได้ตังค์ 1,980 ไหนลองอีกใบหนึ่งสิตีความคำทำนายปุ๊บ รอบนี้ได้ 12,000 โอ้โหดวงอย่างเฮง สวัสดีพลทหารไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีไหมทั้งหมดจัดแถวเฮ้ แต่งตัวอะไรของผมกับเนี่ยเสื้อผ้าตาผมจัดเต็ม <laughs> ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้กลับมาเจอกับ Arena Breakout อีกครั้งหนึ่งหลังจากไม่ได้เล่นหลายเดือนกลับมารอบนี้ทำไมภาพมันสวยกว่าเดิมครับเนี่ย ก็ตอนนี้นะครับเข้าสู่ซีซั่นที่ 4 ของตัวเกมแล้วนะฮะนี่มี Battle Pass นะครับชุดใหม่ทอทหารถือมีดมีหมวกมีเสื้อลายพรางเท่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไปไหนกดซื้อเลเวลเนี่ยซื้อแบบสูงสุดเลย 3,900 เงินไม่พอ เงินไม่พอเราก็ผ่านก่อนนะยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยๆเล่นไปทีละนิด
Okay.
วันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ test นะครับก็ขอบคุณทาง Arena Breakout ด้วยนะฮะที่ได้ให้เข้ามาทดสอบนะครับในซีซั่น4เนี้ยมันจะมีหลายอย่างเปลี่ยนใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างหน้าล็อบบี้เนี่ยจะเห็นว่าฉากข้างหลังมันจะมีหมอกเคลื่อนไหวด้วยนะครับว่าอย่างเท่หน้าเมนูตรงนี้ก็เป็นแบบใหม่นะครับเราสามารถเลือกเซตที่เรามีเนี่ยใส่ไปได้เลยเฮ้ยทำออกมาดีนะเนี่ยซีซั่นนี้ก็มีปืนใหม่เข้ามาด้วยนะครับ มีไบซัน TS5 T951 T03 กระบอกนี้ของแต่งเยอะเดี๋ยววันนี้เล่นให้ดูด้วยนะครับ แต่งแม็กเพิ่มกระสุน 75 ลูก ใส่เก็บเสียงใส่กิบด้วยเพิ่มความนิ่ง เพิ่มรางใส่คูณ 3 จะได้มองชัดๆประกอบเสร็จแล้วมันก็เท่เหมือนกันนั่นเนี่ย ปืนที่หล่อขนาดเนี่ยมันเป็นของคุณนะ เอาละตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับมาเจอกับพลทหารหน่วยเดียวกันไปเพื่อนพร้อมออกเดินทาง เฮ้ยเพื่อนเปิดเลยเหรอรอด้วยกำลังไปช่วย มาแล้วเพื่อน อ้าว เพื่อนเล่นมีดเหรออ่ะไม่รู้โทษทีแล้วแทงตายด้วยนะ มีย่อด้วย <laughs> ย่อไปย่อกลับด้วยนี่มันสายย่อเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยทางนู้นมีเสียง เล่นคนเดียวมันเหงาๆนะครับผมกดสุ่มทีมมาเจอใครก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเกมนี้มันต้องเล่นกับเพื่อนนะถึงจะสนุก ไอ้ข้างหน้ามีเสียงเพื่อนเข้าซ้ายเลยเดี๋ยวอ้อมขวาให้เฮ้ย เปิดก่อนได้ปูดไปหนึ่งเพื่อน มาช่วยแล้วเพื่อนเสียงใกล้ๆเลยเฮ้ยดิ ลวงไปเด้ ไหวเปล่าเหลือซ้ายนะเคลียร์ด้วย ปืนผมก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยไม่แรงได้ไงกระสุนแพงสักขนาดนี้ เติมกระสุนก่อนนะครับวันนี้ใส่แม็ก75มาเติมลูกทีอย่างนาน โอ้เพื่อนเก็บ2เลยเหรอเพื่อนผมก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย ตึงขนาดนี้ใช้มีดหรือใช้ปืนอ่ะเพื่อนน่าจะเล่นมีดนะเนี่ยเอานิ้วจิ้มอะไรอ่ะ ย่อสายย่อ <laughs> ชื่ออะไรเนี่ยเพื่อน พีอะไรสักอย่างชื่อยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ยอะไรอ่ะมันเป็นของคุณคุณคว่ำมันแล้วโอ้เพื่อนให้เก็บของ ไม่เอาเพื่อนเก็บเลย เนี่ยศพเนี้ยเอาไปเลยเพื่อนเรามีเยอะแล้ว อะไรนะจะพาไปเต้นเหรอเต้นก็ได้ซ้ายขวาซ้ายขวา
จ้าบของแท้นี่แหละจ้าบของแท้ไม่ใช่จ้าบตัวปลอมหน่อยจ้าบของแท้
อย่างปั่นเลยคนนี้ ไปกันต่อเพื่อน ไปกันต่อไม่รอแล้วนะวันละ 7-8 เมืองเสียงใครมันเดินล้อมหน้าล้อมหลังผมเสียงใกล้ๆเฮ้ยนี่ไง ไปอีกหนึ่งเด้ มันยืนทำอะไรด้อมๆมองๆนี่ยิงเสร็จเราต้องเช็คกระสุนด้วยนะนี่เกือบเต็ม มันจะไม่มีลูกกระสุนบอกเหมือนเกมอื่นนะครับเราต้องกดดูในแม็ก คือเอาจริงเกมยิงแนว FPS เนี่ยผมก็เล่นมาหลายเกมแล้วนะแต่มีเกมเนี้ยที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับคือระบบมันทำออกมาสมจริงจัดเล่นไปก็ลุ้นไปว่าจะรอดหรือเปล่าปืนนี่ก็ต้องเตรียมมาจากข้างนอกนะครับยิงได้แล้วก็ต้องปล้นเอาของไปขายเพราะฉะนั้นลงมารอบนึงเนี่ยมันมีกำไรขาดทุนนะมันจะลุ้นก็ตรงนี้แหละ ตายไปไหนนี่ของให้ไปข้างหน้ามีคนเพื่อน โอ้เพื่อน เก็บหมดเลยเนี่ยไม่แบ่งเลย ศพเกลื่อน เฮ้ย ข้างบน มีเสียงคนข้างบนเพื่อน ชานี้เปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวัยรุ่น ขออนุญาตปล้นหน่อยนะครับมีอะไรเนี่ยโมซินเอามาดีเลยเดี๋ยวเก็บไปขายโกดัง ค้นตัวหน่อยเซ มีอะไรเอ่ยกระสุน 7.62 อะไรเนี่ยแดงๆตลับเมตรหรือเปล่า ไงเพื่อน อร่อยเปล่า แล้วกินน้ำไม่ถอดหมวกด้วยนะกินเข้าไปได้ไงอ่ะ โอ้โหไหวป่ะเพื่อน ข้างในซัดกันยับขอโดบสปอนเซอร์แป๊บ เกมมันมีเหนื่อยนะครับต้องเติมพวกเครื่องดื่มพลังงาน ไหวป่ะเอาข้างหน้ากำลังซ้อนเพื่อน ตามไปติดๆสวย เสียงอยู่ข้างใน มีระเบิด Fire the hole ยัดรูแถมระเบิดขวดให้ด้วย เผาบ้านไปเลย <laughs> ชั้น2ระเบิด ตามมาเพื่อน ข้างในมีเสียง วอ1เรียกวอ2ทราบแล้วเปลี่ยน เกมนี้มันต้องรวมทีมกับเพื่อนออกล่านะครับมันถึงจะมันเฮ้ยเสียงขวา แตก2เพื่อน มันตายแล้วเพื่อนไม่ต้องเคลี้ยง ซ้ำให้ด้วย ย้ำหน่อยเดี๋ยวมันฟื้น ขอเวลานอกผ่าตัดก่อนเพื่อน แขนไหม้แล้วเนี่ยดำปิด มันต้องใช้อุปกรณ์พยาบาลด้วยนะครับระหว่างเล่น คือมีเพื่อนมาด้วยมันก็อุ่นใจนะครับระหว่างเล่นเนี่ยมันต้องพักเติมกระสุนพักเติมยาผ่าตัดอะไรพวกนี้มันก็คอยมีเพื่อนช่วยดูต้นทางให้ไง มาพร้อม ข้างล่างเนี่ย เสียงใกล้ๆเลยเนี่ย ซ้ายเพื่อนซ้าย หมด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  โอ้เพื่อน ใช้ได้เลยนะเราอ่ะยิงก็ไม่ได้ยิงโกยอย่างเดียว เหลืออะไรให้บ้างเนี่ยโอ้โหเหลือ AK ก็บอกเดียว มีอะไรบ้างค้นให้หมดมีแม็ก มีอะไรเนี่ย ปัจแจเหรอ และนี้อ่ะสโมกระเบิดควัน ไปดีกว่าเพื่อนมาได้เวลาออกจากที่นี่แล้ว วิ่งนานเมื่อยเฮ้ย ใครเข้ามายืนยิ้มอยู่ริมกล่อง ถือปืนพกซะด้วย ตอนนี้มูลค่าทรัพย์สินได้มา 24,000 นะครับมันจะขึ้นบอกที่มุมขวา แล้วเพื่อนมายังครับเนี่ยผมมาถึงทางออกแล้วนะมาแล้วเพื่อนนับถอยหลัง10 วิ โอ้โหเพื่อนยังอยู่นู่นอยู่เลย รีบมาแล้วกันนะเจอกันชาติหน้า นี่เกมนี้ไม่ตุยนะรอดสมบูรณ์แบบ
Easy.
ในซีซั่นใหม่มีกิจกรรมเสี่ยง CMC ด้วยนะครับคือหาได้จากการลงไปกินขนมดังโงะในเกมนะพอได้ใบมาก็มากดตีความคำทำนายนะนี่ตีปุ๊บได้ตังค์ 1,980 ก็กดขายไปเลยนะครับไหนลองอีกใบหนึ่งซิตีความคำทำนายปุ๊บ รอบนี้ได้ 12,000 โอ้โหดวงอย่างเฮง มันมีไอเทมอยู่อันนึงนะครับผมอยากลองมานานแล้วมันคือกล้องจับความร้อนอันละล้านครับ อันละ1 ล้านพระเจ้าถ้าใส่ไปแล้วโดนยิงล่วงนี่หายเลยนะ เซิร์ฟจริงผมคงไม่กล้าซื้ออะแต่อันนี้เซิร์ฟ test ขอจัดหน่อย <laughs> นี่ซื้อแล้วเราต้องเอามาประกอบกับหมวกนะใส่ไป รวมร่าง นี่ ไหนลองใส่ดิเทป่ะ โอ้โหโคตรหล่อ ไหนดูดิใส่แล้วบินได้หรือเปล่า อ๋อมันเป็นแบบนี้คือมันจะจับเฉพาะตรงที่มีความร้อนเป็นสีขาวใช่ไหมตรงไหนที่ไม่มีอุณหภูมิร้อนมันก็จะเป็นสีเทาเรียบๆไปเลย เดี๋ยวหาเหยื่อก่อน เหมือนได้ยินเสียงแถวๆนี้ใครเขาบวกกัน อุ้ย ไปหนึ่ง ไปสอง โคตรชัด ไปสาม ไปสี่หมดตี้ <laughs> นี่เราอยู่ไกลจากศัตรูมากเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นมุมปกติผมว่าไม่น่าเห็นชัดอ่ะอันนี้คือมันจับเฉพาะตรงที่เป็นความร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดกล้องนะ โอ้เนี่ยมองแทบไม่เห็นเลยนะครับต้องสโคปถึงจะเห็นว่ามีคนนอนอยู่ โกงจริงอันละล้านก็สมแล้วแหละ เดี๋ยวหาเหยื่อก่อน มีเสียงใกล้ๆบนหน้าผาหรือเปล่าเฮ้ย ขวา ไปหนึ่งน้อง ไปสองน้อง เนี่ยเห็นหมดนะครับนี่อีกตัว ไปสาม <laughs> ชัดแจ๋วไม่ต้องบอก ตายป่ะนะเฮ้ยนี่อีกตัว เห็นทุกสิ่งอย่าง เหมือนมีตาทิพย์ ข้ารู้ข้าเห็นแต่ถ้าศัตรูเขาใส่มาด้วยนี่ก็ยิงกันเพลินเลยนะเนี่ย แอบเลยจ้าไม่รอดนะ เฮ้ยโอ้โห วัยรุ่น ทำรายกลางหนน ขออุ้ยหงาย แม็กหมด ดีลูก ไอ้นั่นยืนทำอะไร ยืนนิ่งนี่เล็งหรืออะไร เล็งอะไรหงายท้องไปดิ โคตรแรงนะครับปืนนี้ ใส่คู่กับกล้องจับความร้อนนี่เกียนใช้ได้เนี่ยถ้าเราปิดกล้องนะมันก็แบบต้องมองดีๆอ่ะบางทีศัตรูเข้าป่ามันก็มองลำบากนะครับแต่พอมีกล้องนี้คือไปไหนก็เห็นน่ะ มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหลูกซองกระบอกเดียว นี่ครับจุดเด่นของเกมนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะรายละเอียดดีจัดซื้อกล้องจับความร้อนมาใส่ไล่ยิงกัน จะเอาเหมือนจริงไปไหนครับเนี่ย นี่วิ่งมาเหนื่อยๆเดี๋ยวกินลูกชิ้นปิ้งก่อนซื้อร้านเจ๊มา ยำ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  นี่กินเสร็จก็ได้ใบ CMC มาแบบนี้นะครับก็เก็บไว้เล่นกิจกรรมหน้าล็อบบี้ที่บอกไปได้นะฮะ จริงๆมันคือขนมดังโงะนะ นี่แล้วก็อีกอันที่ผมชอบมาก scope ครับ scope ที่ใส่มาเนี่ยมันเป็นคูณ4นะอันนี้คือถ้าเจอศัตรูระยะไกลเนี่ยผมก็ซูมยิงได้เลยแต่ถ้าเจอตัวใกล้เราสามารถเปลี่ยนเป็น red dot แบบนี้ได้นะครับนี่ เป็นไง ถ้าเจอตัวไกลก็เอาคูณ4กลับมาปุ๊บว้าแล้วก็ยิงได้เลย ว้าว จะเหมือนจริงไปไหนครับพี่ คือตอนเล่นแรกๆกับผมไม่ค่อยชอบเกมนี้นะ รายละเอียดมันเยอะ แต่ว่าพอเราเริ่มเข้าใจเนี่ยมันก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญคือต้องเล่นกับเพื่อนนะ เล่นคนเดียวเนี่ยลำบากจัดเลย แต่คนเมื่อกี้เชิญเราไม่มาไม่รู้หายไปไหนละ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบรรยากาศของ Arena Breakout ในซีซั่นที่ 4 นะครับ คือน่าเล่นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะ ของใหม่ระบบใหม่มาเพียบ ภาพก็สวยขึ้นด้วย และที่สำคัญก็คือยิ่งเล่นกับเพื่อนหลายๆ คนก็ยิ่งสนุกนะครับ เพราะฉะนั้นลองอะไรอ่ะชวนเพื่อนไปเล่นด้วยกันเยอะๆได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทาง Arena Breakout ด้วยนะฮะ ที่ให้สิทธิ์เข้าไปทดสอบใน Super Test นะครับ สนุกมากก็ใครที่อยากลองเกมอะไรใหม่ๆ แปลกๆ นะ แนะนำเลย Arena Breakout กดดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ และก็ห้ามลืมเด็ดขาดวันที่ 11 เมษายนนี้ เจอกันใน Arena Breakout ซีซั่นที่ 4 นะครับ Let's go.